มาไหว้เจ้าที่ก่อนครับมา ไหนคุณพ่อละอ่ะ อันนี้ แยกเด้อ9 ดอก ไหว้พระภูมิ5 ดอกไหว้ตายายไปมา ก็อันนี้น้องอภิเชษมาแล้วนะครับมาเช้าเรียกชื่อน้องผิด อันนี้มาจากอำเภอปราสาท อันนี้จะเป็นครอบครัวอีซูซุด้วยนะ เดินตามถ่ายเหมือนดารา <laughs> ของพ่อฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย อันนี้ก็จะมากันทั้งหมด4 คนน้องอภิเชษอยู่ขวามือที่เมื่อเช้าพี่ต่ายเรียกชื่อผิด <laughs> ลูกค้ายังอุตส่าห์ไปตอบคอมเมนต์ให้ เหลืออีกลายหนึ่งครับของพี่บุญยงที่อยู่เราไปมาก อันนี้มุมสวยมาก อันนี้ใส่เสื้อแดงหล่อ หุ่นดีมากนะครับน้องอภิเชษของพี่ต่ายนี่มีแต่พุง ไป แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปรอที่รถเลยเดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายรูปนะครับไป ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถขับมา อันนี้มาทั้งหมด4 คนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแยกกันยืนฝั่งละ2ซ้าย2ขวา2เดี๋ยวขยับพวงมาลัยให้ เดี๋ยวของคุณพ่อถือกุญแจก็ได้ครับถือไปก่อนครับแป๊บหนึ่ง น้องอภิเชษครับถือป้ายอีซูซุคิงยนต์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปไต่ตัวเล็กตัวเล็กมันอยู่ฝั่งคุณพ่อลูก เดี๋ยวพ่อยืนตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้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  นี่ครับพอดีตัวเล็กยืนตรงนั้นแหละลูกพอดีเลย เนี่ยแฟนคลับอาร์เซนอลเนี่ย <laughs> ตรงนี้แหละครับเนี่ยขยับตรงนี้นิดนึง โอเคครับ นี่แหละสวยที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมา โอเคครับ1 2ขออีกรูปหนึ่งนะครับ1 2รถใหม่กดไลค์ครับอย่างนี้ยอดเยี่ยม ครับ1 2ครับขออีกรูปนะครับ1 2เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับพี่ต่ายจะถ่ายกล้องตัวใหญ่นะ นี่เสร็จละ เดี๋ยวหามุมถ่ายกัน ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันแบบนี้นะครับถ้าพี่ต่ายมีปล่อยรถ มาเดี๋ยวใครจะไหว้ที่รถกุญแจอยู่ข้างในนะครับ ครับมาก็ดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้คุณพ่อกับน้องอภิเชษนะครับรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเจริญรุ่งเรืองนะครับไปเดี๋ยวเชิญที่รถเลยครับมา กุญแจพี่ต่ายใส่ไว้ที่พานแล้วนะ อันนี้จะเสียบตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ต่ายจัดการให้ ก็จะมีร่องของเขาอยู่ตรงนี้ มาครับอันนั้นเดี๋ยวพ่อไปแขวนข้างในเลย เปิดรีโมท เปิดตัวนี้ตัวนี้ มาเดี๋ยวพี่ต่ายถือพานให้ ก็ตอนนี้ประมาณเที่ยง46นะครับเดี๋ยวให้น้องออกเที่ยง49ดูตามโทรศัพท์อาจจะชัวร์
46ครับ
อันนี้แวะกินข้าวก่อนไหมครับหรือว่า
กลับเลยครับ
กลับเลยอันนี้เดินทางไกลไหมครับเนี่ย ประมาณ
ก็
ปราสาท
ประมาณ90 100ครับ
90 กับ 100อุ้ยไม่ไกลไม่ไกลไม่เป็นไรกินข้าวที่บ้านเลยก็ได้
ครับ
เอาเลยเอาใช่ ใช่ไหมหัวหมูนี่เพียบเลย <laughs> อีกคันหนึ่งกลับแล้วเนี่ย อ๋อตัวมิวเซเว่นคันนี้ เอามาจอดรอต่อแถวกันเลยก็ได้พอครบ
ครับพี่ต่าย
นั่นก็จะได้กลับ พ่อไปละ ไง พ่อไม่รู้ ว่าจะเลิก49พ่อไปละ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไต่ยืนรอส่งลูกค้าอีกราย อันนี้ก็จะเป็นคันของพี่บุญยงยังไม่มา จ่ายเงินครบแล้วจะมารับไหมเนี่ย <laughs> ถ้าไม่มารับเนี่ยจะได้ให้คนอื่นไปก่อน ใกล้ๆบุรีรัมย์นะครับไม่ไกลที่น้องมา ขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปละไปละ ตัวนี้ก็ถือเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นน่าใช้นะมิวเซเว่น ครับเดี๋ยวพี่ต่ายหากินข้าวกันเดี๋ยวอีกลายหนึ่งมาลูกค้าป้ายมาเอง คืนเฉยๆคืนเงินเฉยๆไม่รู้ลูกค้าขึ้นไปแล้ว ลูกค้าป้ายแดงมา อันนี้ก็จะเป็นของพี่บุญยงสายสาลีนะครับจากอำเภอลำปลายมาศ มาละมาละอันนี้ก็จะเกือบบ่ายสองละ ตัวเล็กไปพาพ่อไปไหว้เจ้าที่กับไปเชิญครับพี่บุญยง อันนี้แยกนะ ครับอันนี้คือ9ดอกแยก9ดอกไหว้พระภูมินะครับ ไปมานี้มาทางนี้มาทางนี้ นี่ครับ อันนี้ชื่ออะไรเนาะพี่ต่ายลืม
มิ้น
มิ้น
มิ้นน้องมิ้น
น้องมิ้นน้องมิ้น
น้องมิ้นคนสวย
จบแล้วขอมาทำงาน
สวยเอามา
ก็จบแล้ว
น้องมิ้นน้องมิ้น
จะบอกทำงานนี่นะ
พี่ต่ายอ่านเจอแต่ในไลน์ไงไม่เคยถามชื่อ9ดอกฝั่งนี้ครับซ้ายมือ ก็ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองนะครับ ก็เสร็จละ
โอ้ยสาธุ
เดี๋ยวถ่ายรูป น้องมิ้นน้องมิ้นปักฝั่งนี้ครับ
อธิษฐานด้วยอธิษฐานเอา
ได้ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรอที่รถนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับมา อันนี้กี่คนเลย2 4 6 6ครับ
ไอ้ก็น้อยอีกสอง
ครับยืน ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ยืนเลย น้องเดี๋ยวของน้องมิ้นมายืนฝั่งนี้ก็ได้ครับ ฝั่งคุณพ่อคุณแม่
ไปกินนะ
นี่ครับเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวต่ายจัดการเองตัวนี้แหละครับยืนกำลังสวยเลย ได้ครับได้กำลังสวยเลย
กุญแจเหรอกุญแจใหญ่
กุญแจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ใครถือกุญแจครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้เดี๋ยวถือฝั่งนี้จะได้นั่นกันมา อ่ะคุณยายครับถือครับผม มินพี่ต่ายว่ามินถือกุญแจก็ได้นะจะได้ดูสวยฝั่งนี้ครับ นี่ลงอย่างนี้ จับฝั่งนี้จับฝั่งนี้นั่นนั่นเอา ครับเตรียมมองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ ครับ1 2ขออีกรูปนะครับ1 2รถใหม่นะครับกดไลค์ครับแบบนี้แบบนี้ ยอดเยี่ยมคุณยายครับ <laughs> นี่รู้ตัวแล้ว <laughs> โอเคครับ1 2ขออีกรูปครับ1 2ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว นี่เอาไปให้ลูกค้าก่อน อันนี้ดอกดาวเรืองเดี๋ยวเอาไว้ที่รถเลยครับมา กับเปิดประตูเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวครับมาครับ นี่ดีกว่า
ไปเจ้า
ครับ ไหว้นะครับก็ อันนี้ดอก <laughs> นั่งได้นะครับอันนี้ดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้นะครับเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองที่เป็นช่อนะครับเราก็วางไว้ข้างหน้าเลยที่เป็นพวงเราก็แขวนนะครับ
เสือทำไม มองทำไมของก็ได้ เรียก
อันนี้ถ่ายส่งให้ใครถ่ายส่งให้พี่
ใช่
<laughs> เก็บทุกรายละเอียด
งาน
ก็สวยนะครับตัวนี้สวยเลยอันนี้ลูกค้าเตรียมดอกไม้มาเองด้วย เดี๋ยวเอาพานมานี่เดี๋ยวต่ายถือให้เอารูปออกได้เลยครับ ครับ ได้ครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ลูกค้านะแล้วแต่ลูกค้านะครับบางคนก็จะมีเขาเรียกมีพิธีการของเขาอ่ะ ครับ จะหลุดไหมฮะ ก็เดี๋ยว อันนี้ลูกค้าจะเสร็จแล้ว วันนี้ลูกค้าเข้าศูนย์เยอะไหมเข้า เนืองๆนะครับเนืองๆพอประมาณ ได้เลยครับขอบคุณนะครับน้องมิ้น <laughs> มีหัวเราะด้วย
เอากินหมากไป
ใคร
ตายกินหมดเรื่องหมาก
ลืมของ <laughs> รถใหม่ตื่นเต้นลืมตะกร้าหมาก อันนี้มากี่คันครับเนี่ย ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรวยๆจริงๆครับ แล้วน้องมินได้ไปคันไหนไปคันนี้ ไป อ๋อได้ขยับก็ไปนิดนึงครับเดี๋ยวปิดประตูให้ มองกล้อง <laughs> มองให้ดี
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเรียกว่าวิดีโอ
<laughs> ขอรูปหนึ่งนะ โอเคครับ1 2ขออีกรูปหนึ่ง1 2โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายปิดประตูนะ โอเคครับผม <laughs> ไปแล้วเสร็จเรียบร้อย <laughs> โอเคอะเดี๋ยวพี่ต่ายไปพาพี่นิกไปเอารถที่นางรองก่อน